สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ <coughs> จะมาชำ หน่อสับปะรดนะคะ พันธุ์ปัตตเวียนะคะ ที่ยายสมได้ส่งมาให้นะคะ ก็พอดีได้รับมาก็ เอาน้ำลดให้ชุ่มๆเข้าไว้ก่อนนะคะ อันนี้รากดีจังเลยนะคะ แต่อันเล็กนี้รากไม่มีนะคะ ก็ได้มาทั้งหมดเลยสิบ สิบสามหน่อนะคะ เป็นหน่อเล็ก สี่หน่อห้าหน่อ สี่หน่อนะคะ นอกนั้นก็เป็นหน่อใหญ่ ก็เดี๋ยวเราก็มาแกะเอากาบที่แห้งนะคะออก อันนี้หน่อใหญ่ใหญ่ ก็พอดีเลยนะคะ ถ่ายสองรอบ รอบแรกก็คือ ถ่ายไปได้ครึ่งๆกลางๆก็พอดีเลย มีแขกมา เยือนก็เลยต้อง ลบคลิปทิ้งไปนะคะ ก็เลยมาถ่ายใหม่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาชำใส่ กระถางไว้ก่อนนะคะ ใช้กระถางแปดนิ้วครึ่งนะคะ นี่ค่ะ กระถางใหม่เอี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งสั่งซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะ ส่วนดินนี้ก็เป็นดิน ผสม ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ ก็จะกลายเป็นเหมือนดินเลยนะคะ เดี๋ยวโรยปูนขาวนิดนะคะ กันเชื้อราเผื่อมีเชื้อราในดินนะคะ ก็ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวลอง ทดลองชำแบบนี้นะคะ ก็ยังคิดไม่ออกนะคะ ว่าจะไปปลูกตรงไหน ก็เลย ได้มาแล้วก็ชำใส่กระถางไว้ก่อน ที่บอกว่าไม่รู้ว่าจะปลูกตรงไหนก็คือ กลัวไม่พ้นกระต่ายนะคะ เพราะว่ากระต่ายป่าในสวนของบ้านไร่วังพยอมนี่จะมีเยอะ ยิ่งช่วงหน้าหนาวนี่เขาจะออก มา เหมือนมาเล่นแสงเดือนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำให้ เขาออกมาเหมือนว่ามาหาอาหารด้วยนะคะ ก็เป็นความสุขที่เราได้เห็นสัตว์ป่าที่ มีอยู่ในสวนเราเองนะคะ ก็คือเป็นความชอบ แต่ก็เป็นความที่ไม่ใช่ ที่เขาชอบมากินหน่อสับปะรดนะคะ ปลูกหลายรอบแล้วนะคะ ไม่เคยรอดเลยสักรอบนะคะ รอบแรกเลยก็ เพื่อนบ้านไร่วังพยอม ซื้อหน่อมาให้แต่ รู้สึกว่าจะเอามาแต่กำแพงเพชรหรืออะไรนี่แหละ ก็ ไม่รอดเลย ปลูกไว้จนต้นโตแล้วนะคะ จะมีหัวอยู่แล้ว ก็ พอดีเลย น้องกระต่ายช่วงนั้นก็ยังเยอะอยู่มาก มากกว่าตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็มีคนแอบเข้ามาดักบ้าง มายิงบ้าง ก็เหลือน้อยลงเยอะ แต่ก็ไม่ค่อยอยากให้เขามา ทำร้ายสัตว์นะคะ เพราะมันเป็นเขตของบ้านไร่วังพยอม เพราะว่าอยากให้มีสัตว์ป่า ที่ คนเราถ้าจะกินกินหมูกินไก่ กินแพะก็ได้ เพราะตอนนี้ก็แพะก็เป็น สัตว์เศรษฐกิจไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังจะมีคนมา ลักลอบ จับกระต่าย ยิงกระต่าย ดักกระต่ายอยู่ตลอด ถึงเขาจะสร้างความเสียหายให้เรา แต่เราก็ยังอยากให้เขาอยู่กับเรา ครั้งที่สองบ้านไร่วังพยอมก็ มี เอฟ ซี แถวแถวเพชรบุรี ส่งต้นพันธุ์มาให้ อันนั้นมามากเลย ก็มาปลูกไว้ ใครเขาบอกว่า ถ้ายังคืนให้มีกระต่ายอยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้กินหรอกสับปะรดน่ะ เขาชอบ เพราะช่วงนี้แถวเขตนี้ก็ไม่ค่อยมีคน ปลูกอ้อยกันแล้ว ถ้ามีปลูกอ้อย เขาก็จะไปกินหน่ออ้อยนะคะ เราก็จะมา ปลูกใส่กระถางแบบนี้ไว้ก่อน อนุบาลไว้ก่อน เพราะยังคิดไม่ตกว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนดี เพราะในบ้านรั้วก็ เป็นลวดหนาม กระต่ายก็เข้าได้อยู่แล้ว เพื่อนๆคนไหนมีวิธีที่จะไม่ให้กระต่ายกินหน่อ สับปะรดช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ เราจะได้มีสับปะรดกินกัน หรือจะต้องเขียน ชื่อติดไว้ว่าต้นนี้ไม่ใช่สับปะรดนะ แบบที่มี รายการตลกรายการหนึ่ง เขาจะเขียน กระปุกน้ำตาลไว้ว่า เกลือ เพื่อให้มดอ่านแล้วบอกว่านี่คือเกลือ เขาก็มดก็จะไม่ลงไปกินใน ในกระปุกในกระปุกน้ำตาลนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้ ปักชำ หน่อสับปะรด ของช่อง เอส เค เอ็ม เกษตร Family นะคะ ของยายสมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยมีได้มาสิบสามหน่อนะคะ ก็เป็นหน่อเล็กห้าหน่อนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ